ตอนที่ว่าสิเข้ามาจูนน่ะเนาะ เอาตรงๆ บ่ได้ตั้งความหวังอิหยังเลย ด้วยความที่ไปอินเดียกับอาจารย์ อาจารย์ท่านก็เลยแบบซี้มาหาเฮา หรือว่ามาแนะนำเฮาว่าเป็นตามาให้เฮาเนี่ยมาจูนส่วนตัวกับอาจารย์ คืออาจารย์จะมองเห็นสิ่งใดในตัวเฮาน่ะ เฮาบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าอาจารย์แนะนำให้มาจูนส่วนตัว ก็เลยลงทะเบียนมาจูนส่วนตัวกับอาจารย์ ถามว่าคาดหวังอิหยังบ่ บ่ได้คาดหวัง แต่ก็รู้สึกแต่ว่าอาจารย์ต้องมองเห็นอิหยังในตัวเฮาแหละ ถึงเรียกให้เฮามาจูนส่วนตัวค่ะ
แล้วพอตอนที่ขึ้นไปจูนเนี่ย
มหัศจรรย์มาก ซึ่งการมหัศจรรย์น่ะ มันก็อธิบายมาเป็นคำเว้า หรือว่ามาถ่ายทอดประสบการณ์ให้อาจจะบ่หมดเนาะ มันรู้สึกถึงแบบอาจารย์ส่งพลังเข้ามาถึงจิตข้างในของเฮา จิตข้างในของเฮามันรับกระแสพลังงานจากอาจารย์ แล้วมันก็สั่นสะเทือน สั่นสะเทือน ความว่าสั่นสะเทือนเนี่ย มันจะเป็นแบบบางทีมันอาจจะแบบปีติ ดีใจ ปลาบปลื้ม ปลาบปลื้ม จนแบบน้ำตาไหลพรั่งพรู พรั่งพรูออกมาแบบนี้ก็มี หรือว่าการสั่นสะเทือนอีกแบบหนึ่งที่ข้างในมันอาจจะไปถูกสิ่งที่มันกระทบ หรือว่าปมที่มันเคยมีติดอยู่ในใจเฮาน่ะ มันก็จะเป็นการสั่นสะเทือนแบบฮ้องไห้ ฮ้องไห้แบบเซลล์ในร่างกายเฮาสั่นสะเทือน สั่นสะเทือน น้ำตาไหล น้ำตาไหลแบบเนี้ย อันนี้ก็คือพลังงานที่อาจารย์ส่งให้เฮานะคะ ที่มันรับรู้ได้ มันจะมีความรู้สึกสองอย่าง ความรู้สึกหนึ่งมันจะรู้สึกเบาสบาย แบบมีความสุข alert นะคะ หลังจากจูนเสร็จ อีกอันหนึ่งมันก็จะมีความรู้สึกคล้ายๆว่าตนเองน่ะทรงพลัง กล้าหาญ อาจหาญ มันจะมีความรู้สึกคล้ายๆสองอย่างนี้ที่มันแทรกอยู่ในตัวเฮานะคะ แต่รู้สึกโปร่งโล่งสบาย แล้วก็มีความสุข อันนี้คือชัดเจน ปลาบปลื้มปิติ อันนี้คือชัดเจนนะคะ หลังจากที่จูนเสร็จแล้ว ต่างกันชัดเจนมากเลย คือมันรับรู้ถึงแบบ อาจารย์ส่งอะไรให้เราเนาะอาจารย์ส่งเป็นคำพูดนั่นแหละเหมือนกับคำว่าจูนจิตส่งเป็นคำพูดให้เราอย่างเงี้ยเราจะรับได้ทันที เราจะรับได้ทันทีมัน จะชัดเจนกับตัวเราน่ะ คือเสียอธิบายว่าจังใดดีล่ะ ใช่ใช่ อาจารย์ส่งอะไรมาปุ๊บเรารับได้ทันทีเหมือนกับอาจารย์กำลังจูนเราอยู่อีกเรื่องนึงและอาจารย์บอกว่า อ่ะสงบนิ่ง ล้ำลึกแล้วก็ดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงให้เรารู้สึก มีสติอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยคือจิตของเราเมื่อกี้น่ะเมื่อตะกี้น่ะภายใน1 นาทีน่ะมันจะอยู่อีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์จูนเนาะพออาจารย์บอกปุ๊บมันก็จะปรับพลิก เหมือนกับเชื่อฟังอาจารย์เชื่อฟังคำครูบาอาจารย์ว่าท่านให้ทำอะไร บอกให้นิ่งให้สงบให้ ลึกลงลึกลงเหมือนกับว่าจูนจิตของเราให้มีสติลึกลงลึกลงอย่างเงี้ยเขาก็จะนิ่งลึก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 ลงอย่างเงี้ยมันจะสัมผัสได้เลยว่ามันชัดเจนมากค่ะ คือมันรับพลังงานของอาจารย์ได้แบบเต็มร้อยเต็มร้อยเลยค่ะ ใช่ใช่ใช่มันตรงทุกอย่างตรงมากกว่าชัดเจนมากกว่าเข้าถึงข้างในเราแบบลึกกว่า เห็นค่ะ ผู้ไฟมันจะอยู่ข้างหน้าเรา อาจารย์ก็จะบอกว่าเราไปนั่งชั้นที่34นะมันจะมีชั้นบนเรา1ชั้นชั้นล่างเรา1ชั้น แต่ชั้นที่เรานั่งเนี่ยมันจะตรงพุพอดีเลยไม่ต้องเงยไม่ต้องก้มแล้วเราก็จะเห็นภาพพลุที่มันแตกพุงพุงพุงมันรู้สึกว่าเหมือนเขามาเฉลิมฉลองเขามาจุดพลุในการตื่นรู้ของเรามาเฉลิมฉลอง ฉลองการตื่นรู้ของเราอย่างเงี้ยค่ะมันจะเกิดขึ้นอยู่ใน เขาเรียกตาที่3หรืออะไรเนี่ยมันจะรู้สึกโล่งโปร่งมันจะรู้สึกแบบดีดาดีดานะคะเซลล์ข้างในเขาจะรู้สึกดีดาดีดา ใช่ มันจะได้อรรถรสยิ่งยิ่งกว่านี้หรือเปล่า ก็ต้องลองดูอีกทีหนึ่ง แต่เมื่อจูนเนี่ยมันก็ได้อรรถรสแล้วนะ ได้อรรถรสแล้วนะ มันคม มันชัด มันเห็นผู้ มันเห็นผู้คน แล้วก็คือเหมือนกับว่าตาในเราเห็น แต่ก็อย่าลืมว่าข้างในเราก็สัมผัสนะ เซลล์เราก็รู้สึกได้ รู้สึกสัมผัสว่ามันเหมือนมันเป็นของจริง มันรู้สึกว่าเป็นการเฉลิมฉลองมันเหมือนกับว่าเขาจุดพลุเนี่ยเฉลิมฉลองชีวิตของเราเฉลิมฉลองการตื่นรู้ของเรา หรือว่าเฉลิมฉลองการตื่นรู้ของคนทั้งโลกนะประมาณนั้นนะคะ
โดยเฉพาะเรา
โดยเฉพาะเรานี่เราคือหนึ่งในนั้นแน่นอนหนึ่งในนั้นแน่นอนต้องมีเรา เพราะเราได้ที่นั่งดีที่สุดด้วยนะคะ สุดยอดมากค่ะ